สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนครับผม มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับผมที่ ได้เฮ็ดงานเพราะว่า มื้ออื่นนี่ก็ วันคริสต์มาสนะครับโรงงานก็ปิด ฮอดปีหน้านะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งว่า เจ้าของโรงงานมันจะเลี้ยงหยังนะครับเพราะว่าปกติแล้ว เพิ่นก็จะเลี้ยงพวก กับข้าวนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเลี้ยงอิหยังครับผม ตามไปเลยครับ อันนี้เป็น vino เด้อพี่น้อง วิ
Natale, buon Natale.
Natale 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 เนาะ
Sì.
อ่าคริสต์มาส Natale ว่าซั่น
Natale.
เจ้าของโรงงานก็เลี้ยงเลี้ยงไวน์ครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบข้างนะพี่น้อง นี่ก็ บรรยากาศรอบข้างครับ ปกติแล้วที่ นั่งอยู่ในห้องครับผม แต่ว่ามื้อนี้
Quello Sandro, Sandro.
Sì, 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 va bene. Jingle bell.
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบข้างครับ ปกติก็จะนั่งในห้องกันครับ กินพวกสปาเกตตีกัน แต่ว่ามื้อนี้กินนมปังครับ นมปัง กินชีส อ่า ชีส นี่ก็เป็นบรรยากาศของพนักงานนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าเขาเล่นอิหยังกันครับ Vino cosa do?
Vieni, vieni, vieni.
Vino ไวน์แดงครับผม
Dai, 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 basta. Basta, per oggi basta.
Come cercare? L'altro l'era.
นี่เป็นเครื่องดื่มครับมื้อนี้
Yo man.
อันนี้เป็นพนักงานพนักงานประกอบ
Hi mate.
Sandro, sta bene che ti fa bene.
อันนี้เป็นอาหารครับ อาหารที่ที่กินเป็นนมปังนะครับ นมปังแล้วก็ชีสนะครับ
Dai ancora pan?
นี่คล้ายๆไส้กรอกครับพี่น้อง อันนี้ก็คล้ายๆหม่ำบ้านเราครับพี่น้องหม่ำหม่ำใส่นมปัง
Ecco.
นี่ก็หนุ่มหล่อของเราครับ
Zio Rocco,
Dove Rocco?
Is the last film at Zio Rocco.
Contento? L'ultimo giorno oggi. L'ultimo giorno oggi. อันนี้เป็นช่างประกอบเครื่องนะครับ ช่างประกอบเครื่องหนุ่มหล่อของเรานะ นี่ก็เป็นบรรยากาศปีละครั้งครับพี่น้อง ที่เจ้าของโรงงานจะได้เลี้ยงนะครับเลี้ยงพนักงานนะครับเมื่อนี้ก็จะห่างกันในจังน้อยเพราะว่าโควิดนะครับผม สิ้นปีทางโรงงานก็จะให้ของขวัญนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกไวน์นะครับ เดี๋ยวพามาบังไวน์นี่ก็เป็นไวน์ที่มาเลี้ยง มาเลี้ยงพนักงานนะครับ อ่านบอก Veneto Rosso ทั้งนี้ก็จะเป็นขนมปังนะพี่น้อง ขนมปังกับปฏิทินนะครับ เอ๊ะบัวบัว ชิงชิงบัว
Cin cin Thomas.
Roman niente.
No, io non bevo, solo mangiato.
อ่า เจ้าของโรงงานกำลังโม้อยู่ครับพี่น้อง นี่เป็นพนักงานเชื่อมนะครับ เจ๊เจ๊ฟาเดฟอร์ตัวอย่าง ชิงชิงวิว่า <laughs> เจ๊เจ๊โพสต์ หลังจากกิน ดื่มแล้วก็มีขนมปังนะพี่น้อง อันนี้เป็นขนมปังคล้ายๆบ้านเฮานะครับ ไปในตัวนี่ สุดท้ายกาแฟครับผม มันจะว่ามัน สองพี่น้องสองสิงพี่น้องสองสิง สองสิ่งสองสิ่ง ไม่มีปัญหาดีมากๆ มีโมที่เกษียณครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามว่าแกเป็นยังไงครับ
Anche perché o sei
ว่า
Largo ai giovani.
Come ti senti l'ultimo giorno?
Be- be- benissimo, benissimo Thomas.
Bravo, bravo.
Di, di che ha un futuro, futuro incerto per Covid. Ste tinti che, che ve prende si rovinati.
Se vediamo il sette.
Ma da che anno? <laughs> Da che anno?
duemilaventuno.
No, duemilaventicinque.
venticinque.
Sì.
Oh! Piangere!
Non piangere, non piangere. Non piangere Giorgio, non piangere, non piangere. Ah, c'è fuori il fasueto Thomas qua, cica Dio.
Ah, Ciao. ตอนนี้เจ้าของโรงงานก็จะ เอาขนมปังให้นะครับ ของขวัญนะครับสำหรับปีใหม่นะครับ
No, te siamo quindi se ti infili sugli altri, i medici, quindi se ti infili.
Scusa, buona. อันนี้ก็ลูกชายนะครับ ลูกชายโรงงานสองคนนะครับ ที่จะมาให้ ของขวัญ
Tutti in galera.
ได้ได้ได้ อันนี้ ลูกชายเจ้าของโรงงานนะครับ ก็ ก็จะให้ของขวัญนะครับ ให้ของขวัญพนักงานนะครับ ก็จะมีก็จะมี ก็จะมีไวน์แล้วก็ขนมปังนะครับ อ่ามีมี มีเสื้อแขนสั้นด้วยนะครับ มีเสื้อแขนสั้นด้วยนะครับ
A posto. Grazie mille e auguri.
นี่เป็น นี่เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ให้กับพนักงานนะครับ ปีนี้ปีนี้จัดหนักมากนะครับ ปีนี้จัดหนักมากนะครับ มีขนมปังมีไวน์นะครับ มีเสื้อนะครับ มีเสื้อ มีปฏิทินด้วยนะครับ มีปฏิทินด้วยนะครับ
Cosa Marino, eh?
นี่เป็นความสุขระหว่างสิ้นปีนะครับ ที่เจ้าของโรงงานจะให้ ของขวัญกับพนักงานนะครับ แต่บางคนก็กลับบ้านก่อนนะครับบางคนก็กลับบ้านก่อนนะครับ นี่เป็นพนักงานที่รอรับของขวัญนะครับ Ciao Buia อันนี้ก็กลับบ้านก่อนนะครับ คนที่ยังไม่กลับบ้านก่อนก็ รอดื่มก่อนนะครับ เพียนเจเลย ร้องไห้นะครับ เพราะว่า
Mai più panà, mai più panà,
ไม่
mai più panà.
เพื่อนเกษียณก็ร้องไห้นะครับ ทำงานมาเป็นยี่สิบกว่าปีนะครับ
Ciao Berto.
Ciao Berto.
Aspetta, beviamo l'ultimo Rocco, metti giù, beviamo l'ultimo, dai, dai, l'ultimo. Beviamo l'ultimo, dai.
Porco Dio.
Bevo l'ultimo, metti qua,
No, aspetta che butti in macchina.
No, vieni qua.
No, no.
Se mi dai a fare il sole, e il raio te va le gambe, no? Io cazzo, la che i punciotti bianchi.
Ti puoi impiantare quello
Dio cazzo, Dio cazzo, Dio cazzo.
Eh,
E quando lei che ho visto, l'ho visto forte, lo forte un casino.
Siccome qui è che che ma hai visto come c'è?
Io dico non paga prima. Ma io cara era una roba, io cara.
Ciao a tutti, ciao ciao. Notte, notte.
Alla prossima, ciao.
Notte a tutti.